สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาถึงวันที่รอคอยทุกคน วันนี้เราก็จะไปขึ้นดอยพุยโคกันนะครับทุกคนตอนนี้ก็แต่เช้าทุกคนเราต้องไปขึ้นรถตู้ต่อจากเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอนแล้วเราก็เออได้จองรถจากทางชาวบ้านของแม่เสลียงไว้ให้พาเราขึ้นดอยพุยโครอบนี้บอกว่าบอกเลยว่าแบบ มันไม่มี เอ่อลูกหาบนะครับปกติมันจะมีลูกหาบแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดลูกหาบก็เลยกลัวเลยไม่มาทำงานนะทุกคนเราก็เลยต้องแบกเต็นท์ แบกสัมภาระขึ้นดอยเองทุกคนระยะทางน่าจะ สองสาม โลได้ที่ต้องเดินขึ้นดอยพุยโคเองแล้วก็บอกเลยว่าดอยพุยโครอบเนี้ย private มาก เราไปดูกันดีกว่าว่าดอยพุยโคจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เฟิร์สขอไปเก็บของแล้วก็ ไปขึ้นรถตู้ก่อนไว้เราเจอกัน เอาละครับทุกคนนี่ก็คือรถตู้ของเรานะครับที่เราจะขึ้นไป เรียกว่าขึ้นไปแม่ฮ่องสอนนะทุกคน เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึง เออเขาเรียกว่าไงอะอบตแม่เสลียงนะทุกคน กำลังรอ พี่เขา จัดการธุระนิดหน่อยตอนนี้เราก็จะไปแม่เสลียงกันต่อใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบนาทีนะ น่าจะประมาณนั้น และนี่คนภาระของเรา เราก็เช่ารถกระบะขึ้นแม่เสลียงกันนะครับทุกคนเอ้ยขึ้นอะไรวะดอยภูโค <laughs> สัมภาระเต็มรถเลย โอเค มันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงทุกคนแต่เราก็สู้เพื่อแม่เสลียงเอ้ย พุยโคกูพูดอะไรของกูเนี่ย ไว้เดี๋ยวเจอกันที่พุยโคเลยนะทุกคน บ๊ายบายเอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึง บ้านแม่ยังไม่ถึงบ้านแม่ออกใต้บ้านแม่ออกใต้แปดกิโล บอกเลยว่าแบบนั่งรถขึ้นดอยพุยโคนี่แบบ เป็นอะไรที่ลำบากมากทุกคน นั่งเบียดแล้วก็ทางมันลำบากมาก แนะนำนะถ้านั่งกระบะอย่านั่งหลังนะ เพราะว่าไม่งั้นจะแบบฝุ่นเต็มหน้า ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงดอยพุยโคแล้วเรามาถึงหมู่บ้าน หมู่บ้านเขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้หมู่บ้านอะไรวะไม้
ลืมครับ
ลืมครับหมู่บ้านลืมครับ เป็นไงบ้างครับจุ๋ยนั่งรถ
ครับ
นั่งรถมาเป็นไงบ้าง ยิ้ม ไปเลิกคุยดีกว่า <laughs> เราไม่คุยกันถึงเรื่องนี้เลยค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีข้างบนดอยภูโคเลยแล้วกัน
กูซื้อน้ำตาลก่อนนะกูบอกเลย
อีกประมาณกี่นาทีถึงเนี่ย
อีกโลเดียว
ต้องขึ้นไปอีกหนึ่งโลถึงดอยภูโคแล้วเราเจอกันบนดอยภูโคเลยบ๊ายบาย
หนึ่งโลเนี่ยถึงเนี่ยถึงรถถึงนะแล้วเลยไปอีกเกือบโล
โอเคไปเจอกัน
จริงๆเกือบเกือบสองโล
ไป เราต้องเดินแบบนี้ประมาณเท่าไหร่โลนึงใช่ปะ
ไม่ถึงประมาณแปดแปดร้อยเมตร
เอาไอ้ไม้หายไปไหนอะ ไอ้ไม้
มันถ่ายอยู่มันถ่าย
อ๋อมันถ่ายรูปอยู่ ตอนนี้ก็ยังชิวๆอยู่เนาะทุกคน ถอดแมสเลย เดี๋ยวหายใจไม่ทัน <laughs> ชิวๆ โอเค ไป ถามว่าอากาศเย็นไหมก็ก็เย็นนะระดับหนึ่งวะ
แต่เดี๋ยวอีกสักพักเราเราเราจะรอละ
เย็น เฮ้ยไม่หรอก เนี่ยอากาศกำลังดีอากาศดีมากเลย โห ทุกคนเลือดสุดอากาศให้เต็มปอดอากาศที่ไม่บริสุทธิ์มาก
ไอ้ได้บอกคุณ
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงครึ่งทางของพุยโคแล้ว ดูวิวซิ โอ้โห สวยงามมากไอ้ไม้มึงอย่าทำหน้าเหนื่อยดิเดี๋ยวคนเขารู้ว่าเราเหนื่อย
จะเป็นลมครับ
เดี๋ยวคนเขารู้ว่าเราเหนื่อยบอกเลยว่าสบายสบายชิวๆทุกคน มีเสียงเขาเรียกว่ามีเสียงกระซิบแบบว่า สุดยอด ครับทุกคน เราก็ใกล้ถึง เออบนดอยแล้ว แม็กไหวไหม
รถรถมันพลิกอะ
<laughs> ทุกคน ปลายทางอยู่ข้างหน้าแค่นี้เองใกล้ถึงแล้ว
ทุกคนครับเพื่อนๆฟังผมนะครับ
ครับผม
การเดินขึ้นเขาอะตัวสิจีนเขาบอกไว้ว่า
ใครบอกว่า
อย่ามองที่ปลายเขาครับผมให้มองที่ปลายเท้าเราเอง
เย โด คุณเห็นได้ไหม เห็น ศาลา ศักดิ์สิทธิ์นั่นไหม ผมกำลังจะไปหา เอาละครับทุกคนวันนี้เราได้พบหนึ่งนินจาหนึ่งอัตรานะครับ เอาเลยแสดงวิชา
Suscríbete para más videos.
เหี้ยเลย
นี่คือนินจาจะกะหมดนะ
ไปดมไหน
อย่าดม
Suscríbete para más videos.
อย่าดม
ยัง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 
ยังยังไม่ลุก
ยังไม่ช่วยกูเนี่ย
เออ
เสียดายจริงๆครับ
ฮัลโหลครับทุกคน สวัสดีครับ หลังจากที่เรา ได้ใช้เวลา ในการขึ้นดอยภูโคประมาณ ยี่สิบนาทีได้
ยี่สิบพ่อมึงอะ เกือบชั่วโมง
<laughs> เกือบชั่วโมงก็ได้ ตอนนี้ เราก็ได้ถึง ยอดดอยแล้ว เราจะให้ทุกคนดูบรรยากาศ ของดอยพุยโคนะครับ นี่ก็คือต้นไม้ signature ที่เขาต้องมาถ่ายรูปนะครับตอนเช้า นี่ครับ คือต้นไม้ signature ที่ต้องมายืนถ่ายรูปนะทุกคน แล้วก็ดูวิวนะ อันนี้คือวิวดอยพุยโคนะครับ นี่มุมนี้ โอ้โห สุดยอด ไม้พ่อของไว้ก่อนนะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ถึงดอยภูโคเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณกางเต็นท์นะครับ ก็ถ้าใครขึ้นมาก็เลือกที่กางเต็นท์ได้ ตามอัธยาศัยนะครับ แต่เราจะเลือก location ที่ ใกล้ห้องน้ำนะ <laughs> แล้วก็เป็นที่ที่วิวสวยที่สุด นี่คือลูกหาบนะครับ ลูกหาบ คนใหม่ <laughs> ช่วยกางเต็นท์ให้เรา เพราะว่าเรา
กางไม่เป็นไอ้เหี้ย
กางไม่เป็น <laughs> กางไม่เป็นนะครับ นี่นะครับ เต็นท์เรานอนกันสี่คน คืนนี้รับรองบันเทิง
แน่นอนครับ
เปิดคอนเสิร์ตทั้งคืน
Yeah.
คอนเสิร์ตเสียงมันจะเป็นประมาณไหนเจ๊
โบ๊ะบะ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  กูอยากเป็นลูกหาบ luxury อ่ะ ขอลองใส่แว่นหน่อย
ลูกหาบ luxury
Hello everyone. I'm
อ่าฮะ
I'm Buses Boy. You know that uh, Buses Boy. Today we're gonna go to the Puico, and now we arrived to the Puico. So actually, it is a very beautiful place that I've ever met. So it's now it's five thirty p m. Actually, yeah, five thirty.
Yeah.
And the next station when we'll show about the some things that cook, you know that cook. We have special things that uh, instant noodles and sausage and many things as a beverage.
อืม
Yeah, we have a special guest to make the tent for real.
อืม
His name is Pichat, and uh, Extraordinary things person is a real boy. You know that's real boy. Uh, yeah. See you in the next video. Peace.
เราก็กำลังจะมาดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับทุกคน เขาบอกว่าเป็น signature เลยต้องมาดูเออวิวนี้ อันนี้มันก็จะสั่นๆหน่อยนะผมไม่ได้เอาการสั่นมา มาเรามาตั้งกล้องกันเราดูพระอาทิตย์ตกกันด้วยกันเอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาดูพระอาทิตย์ตกกันที่ดอยพุยโค บอกได้เลยว่าสวยมากทุกคนพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วครับ เรามาดูพระอาทิตย์ตกไปด้วยกันเอาละครับ หลังจาก mission พระอาทิตย์ตกสำเร็จแล้วเรียบร้อยเราจะไปทำอาหารกันต่อ
ใช่ครับ
ไปะตอนนี้หิวแล้ว
แล้วก็จะ เมนูวันนี้เป็นเมนูที่สุดยอด
คือ
special
โอ้
สุดยอดมาก เราไปรอดูกันเลยนะครับว่าเมนูนี้จะเป็นเมนูอะไร
special มาก เมนูอะไรครับ
ผมบอกเลยครับว่าทุกคนไม่เคยกินมาก่อน
จริงเหรอ
เพราะว่ากูก็ไม่เคยทำ
โบ๊ะบะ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 
<laughs> ไม่เคยทำให้ใครกินที่ไหนมาก่อน ไปเราไปดูกันเลยว่าเมนูวันนี้จะคืออะไร
จะจุดฟืนนะครับตะกี้ได้ความกรุณามาจากพี่ชาติที่เป็นคนนำทางพามาที่นี่ไปตัดฟืนให้นะครับ
ไอ เฮ้ยก่อไฟเลยสองคน
จากวันนี้ก็จะทำอาหาร
สองคนทำอาหาร
หลบหลบเลยสัตว์หลีกหลีกทางให้
กัน วัต
Executive Chef ดิ
วัตถุดิบที่เราจะใช้นะครับ
นี่
ก็จะมีมาม่าเป็นส่วนประกอบหลักนะครับ
เฮ้ยพูดให้ภาษาฝรั่งเศสดิ
มาม่าจะมากรอบหลัก
มั่ง
แล้วก็
อาหารฝรั่งเศส
เนื้อสัตว์ก็จะเป็นวัตถุดิบที่เป็น processed food
โปร processed food
ที่เรียกว่าไส้กรอกไอ้ที่
ใส่ก่อน
ไส้กรอกนะครับ ก็จะ
ก็คืออาหารแปรรูปนั่นเองนะครับผมเป็นภาษา
เป็นอาหาร
ใช่
ไทยนะฮะ
แปรรูป
ใช่อาหารแปรรูป
แต่ว่าจริงๆวันนี้ก็มันก็ไม่ค่อยถูกหลักโภชนาการเท่าไหร่แต่ว่า
ก็คือมีหม้อแค่หม้อเดียวถูกป่ะ
แม่งถูก
ไม่มันมีข้างในเปิดเปิด
โอ้มึงเปิดมาดิ
นี่นะครับแล้วก็นี่เป็นวัตถุดิบที่เรา
มึงไปเอามึงไปมึงไปแกะหม้อตรงนี้ดิตรงนี้จะกลางเตาแก๊ส
กำลังเตรียมอยู่นะครับ
แกะหม้อให้
ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักที่ได้วันนี้นะครับ คือแม่ไม้นะครับ ที่ออกให้พันหนึ่งนะครับ แล้วก็
เอาแค่พันหนึ่งสปอนเซอร์หลัก
ใช่แล้วก็สปอนเซอร์คนที่สองก็คือ
อาชาร์ปครับผม
อาชาร์ปของผมนะครับ
อาชาบอาชาบ
แล้วสปอนเซอร์คนที่สามก็คือธนาคารกูครับ
ธนาคาร
แม่งไอสัตว์แม่งไม่ตามมา
ใช่ใช่ถ้าไม่มีถ้าไม่มีอะไรนะแอปพลิเคชันจากธนาคารนี่
เรียก ใช่ครับ ต้องเข้าแล้วครับ
อยู่ได้แค่กรุงเทพ
ต้องเข้านะเคพัทไอ้เหี้ย
เคพัทต้องเข้า
มันต้องเข้าเคพัท
ต้องเข้า
ติดต่อสปอนเซอร์ติดต่อติดต่อสปอนเซอร์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ
สปอนเซอร์ สปอนเซอร์เคพัทต้องเข้าละ
วิ่งวิ่งขึ้นมา
แต่ก่อนเข้าไปตามเงินบัญชีกูก่อนก่อนก่อนเข้า มึงมึงกูคืนก่อน เปลี่ยนเบอร์แป๊บเดียวเอง
เดี๋ยว บังลมลมมันมาฝั่งนี้เปล่า
ไม่จริงๆมันไม่มีลมแล้วล่ะแต่
กำลังจะ เริ่มต้น
แค่ตั้งไว้ฮะ
กางไว้เท่
ตั้งไว้
ไม่จริงมันมันเป็นแก้อย่างงี้กูว่า
เริ่มต้นที่จะก่อไฟนะครับนี่ก็มี
มันไม่น่าดับหรอกเว้ย
เตาแก๊สเตาแก๊สแบบ
เตาแก๊ส
ๆเตาแก๊ส
เออเตาแก๊ส
เตาแก๊ส
เตาเอ้ยเตาแก๊สเตาแก๊สแบบพกพานะครับสามสามารถหาซื้อได้ตามร้านอเนกประสงค์และร้านอมรนะฮะร้านอมรก็น่าจะมี
ตกใจร้านอมรก็มีเหรอ
น่าน่าจะมีอยู่กับตรงโอ้ยไฟเหี้ยนี่แสบตาชิบหายเลย กูก็พูดไปไอ้เหี้ย
มันเหมือนเป็นหม้อหุงข้าวเลยว่ะ
ก็ว่าไป มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าขั้นตอนเป็นยังไงมาดูใกล้ๆกันดีกว่าปะทุกคนมา
อร่อย
นะครับนี่เราก็ก่อฟืนนะครับ
ผมเดินไปหาด้วยพี่ชาติไม่อยู่นะไม่ได้
เออ
นะ
กู
และพี่ชาติเป็นคนช่วยก่อฟืนนะครับ
จุดใบไม้ พี่ลงมา
นะครับก่อฟืน
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับพี่
พี่ชาติครับพี่
อันนี้ก็จุดฟืนเรียบร้อยครับแต่ว่าฟืนอันนี้เราจะไม่ได้ใช้ทำอาหารนะครับเราจะใช้ <laughs> นี่ครับเตาแก๊ส เตาแก๊สอเนกประสงค์ครับในการทำอาหารวันนี้พบกับเชฟแม็กนะครับจะมาทำมามารังสรรค์เมนูให้เรากินนะครับวันนี้ เอาละครับ นี่ครับไอ้เหี้ยคนที่บอกว่าจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกับผมนะครับ นอนขดเป็นกุ้งเลย แต่ละคน <laughs> สภาพแต่ละคน สุดยอด ตอนนี้พระอาทิตย์ได้ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ไม่เป็นไร สบายไหมทุกคน <laughs> นาฬิกาที่ปลุกไว้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรไหม
เมื่อคืนไปเอาเด็กดอย
ฮะ เอาละครับทุกคนตอนนี้ ก็ ประมาณเก้าโมงเอ๊ะสิบโมงได้ทุกคน เพื่อนๆก็จะไปถ่ายรูปกัน เวลานี้ก็ดอยภูโคก็คนที่ขึ้นมาล็อตเมื่อคืนเขาก็จะเก็บเต็นท์ลงกันไปหมดแล้วแต่ว่า เราก็ยังไม่ลงกันครับ เพราะว่าเรานัด กับ พี่คนที่ขับรถไว้ประมาณเที่ยง นี่นะครับชมหน้าของคนพร้อมที่จะถ่ายรูปนะครับ พร้อมจะถ่ายรูปไหม
พร้อมมาก
<laughs>
มา
บอกได้เลยว่า ตอนนี้เหมือนเขาเรียกว่าเป็นดอยส่วนตัวมากทุกคนพุยโคเป็นของเราครับเพราะว่าเหลือแค่เต็นท์สุดท้าย <laughs> เราต้องรีบไปถ่ายรูปก่อนที่ล็อตใหม่จะขึ้นมา นี่นะทุกคนเมื่อเช้าเฟิร์สมาถ่ายพระอาทิตย์ขึ้น
ยังไม่ดับเลยเหรอ
นี่คนนี้เลยบอกว่าจะมาถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นกับเฟิร์ส
ไม่ตื่นครับ <laughs> นอนตีสามไอ้สัตว์
ไม่ไม่ตื่น <laughs> มาถ่ายคนเดียว แล้วเป็นตัวตั้งตัวตีนะชวนคนอื่นเขาเฮ้ยครั้งเดียวครั้งเดียว มึงขึ้นมาบ่อยอ่ะดอยภูโคมาดูพระอาทิตย์ขึ้นหน่อยสรุปมาดูคนเดียวไอ้เหี้ย
แล้วปลุกกูไอ้
กูผิดอะไรกูปลุกแล้วมึงลุกขึ้นมานั่งแล้วก็นอนต่อ มึงถอดจิตไปไงสัตว์ถอดจิตไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
ตัวตัวกูไปแล้ว
ช่างกล้องไม้นะครับ กำลังถ่ายให้ในแบบแม็กนะครับ
อ่ะเหี้ย <laughs> มันกล้องอยู่กับไอ้แม็ก
อันนี้คือเขาเรียกว่าต้นเดียวดายใช่ไหมที่เราเห็นกันเมื่อวาน
ครับ
ต้นเดียวดายที่ต้องมาถ่ายรูปที่นี่ เนื่องจากไม่ได้ถ่ายเมื่อวานเพราะว่าแบบขึ้นมาเหนื่อยมาก นายแบบครับ มุมนี้คนแอคท่าไงดีครับ โอ้โห
แล้วก็แลเต็มๆเลยครับ
โอ้โห เอาละครับทุกคนนี่ก็คือภาพรวมของดอยภูโคของเฟิร์สนะครับที่ผมเฟิร์สก็จะจบเพียงแค่นี้นะครับหลังจากนี้เฟิร์สก็จะลงแล้วก็กลับกรุงเทพกันแล้วนะทุกคนเป็นไงบ้างดอยภูโคสวยมากเลยใช่ไหมทุกคนถ้าอยากได้วิวแบบนี้มาตามเฟิร์สได้นะทุกคนเฟิร์สจะทิ้งรายละเอียดของดอยภูโคไว้ใต้คลิปนะทุกคนและถ้าใครชอบคลิปเฟิร์สนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เฟิร์สวันนี้เฟิร์สไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย โอ้ยเฮ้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 ถึงแม้วันนี้ชื่อเสียงไม่เกิดก้องแต่การลงมือทำก็ดีกว่าคำพูด FirstArtic นั่นมันคือชื่อช่องรีบทำก่อนสายก่อนมือจะกำทูบถึงทำแล้วมันไม่เด่นมันไม่ดังไม่ได้ปังไม่ได้ตังอลังเหมือนอย่างใครแค่มาทำตามฝันที่อยู่ไกลแสนใจให้มันเป็นดั่งใจก่อนที่อะไรจะสาย ไป